คลิปนี้นำมาชวนทำความสงบให้ร่างกายแล้วก็จิตใจเราก่อนนอนกันนะคะ เวลาที่เราเนี่ยจะเตรียมตัวนอนตอนในช่วงกี่โมงก็แล้วแต่แต่นำแนะนำให้ทุกคนนะคะ ผู้ฝึกโยคะของนำเนี่ยนอนกันประมาณนะคะ ไม่เกินเที่ยงคืน 4 ทุ่ม 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเวลานี้นะคะ เพราะว่านำต้องการให้แต่ละคนตื่นเช้าค่ะ ให้พยายามทำแบบนี้นะคะ แล้วคราวนี้เวลาที่เราก่อนที่เราจะนอนเนี่ยสักประมาณให้เรา clear สมอง clear ร่างกายสักประมาณชั่วโมงหนึ่งก่อนที่เราจะนอนนะคะ หลีกเลี่ยงการดูมือถือไปเลยจะดีกว่านะคะ เพราะการที่เราไถฟีดมือถือหรือว่ายังเช็คไลน์เช็คข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ใจของเราไม่สงบ คือใจเราจะไหลไปตามเรื่องต่างๆในการเช็คฟีดนั้นนะคะ อย่างเช่น ถ้านำได้เข้าไปเช็คไลน์อย่างเงี้ยใจน้ำก็จะไหลไปกับข้อมูลในไลน์ใช่ไหมคะที่เขาจะมีใครจะคุยอะไรกับเราอย่างไร ซึ่งจริงๆแล้วบางทีอะธุระแบบนี้มันก็จะเป็นธุระที่สำหรับวันรุ่งขึ้นหรือไม่ได้เร่งด่วนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัดขาดในส่วนนี้ไปเลย เหมือนกับที่เราถ้าเราอนุญาตให้เรา เช็คเล่นเฟซอย่างเงี้ยเวลาเราไถไปเรื่อยๆเนี่ย เราไม่สามารถที่จะ control ข้อมูลที่จะเข้ามาได้เลยนะคะ ดังนั้นนำบอกให้ทุกคนเลยค่ะว่า หยุดการ เล่นมือถือสัก1 ชั่วโมงนะคะ มันจะเป็นการสงบจิตใจ และหลังจากนั้นค่อยๆทำให้ได้ค่ะ คือนำรู้ว่าตรงนี้มันจะลำบากใจมากในการทำแต่ทำให้ได้ค่ะ เราจะไม่นอนหลับไปกับอุปกรณ์สื่อสารแบบนี้นะคะ มันไม่โอเคเลย เราต้องค่อยๆรู้แล้วว่ามันไม่โอเค มันมีทั้งคลื่นทั้งอะไรที่ไม่ดี แต่นำมองว่ามันจะเป็นอะไรที่มันทำให้ดึงใจเราอะให้ว้าวุ่นให้ฟุ้งซ่านค่ะ ลองค่อยๆดูนะคะ ค่อยๆวางเขาให้เป็น อย่างน้อยๆถ้าไม่ได้เลยเนี่ย1 ชั่วโมงก่อนนอนให้เรารู้ให้เราเตรียมตัวไว้แล้วว่าฉันจะไม่ฟังอะไรแล้วจะไม่ดูอะไรแล้วนะคะ แต่มีทริคเล็กๆค่ะนำก็เปิดมือถือนะคะ ฟังแต่ว่าจะเป็นเสียงบทสวดมนต์เสียงพระเทศน์แบบนี้นะคะ เป็นทริคเล็กๆได้ แต่ว่าให้เราให้ใจเราอะมั่นคงแน่วแน่ไว้แล้วว่าจะไม่เล่นละจะไม่ทำอะไรมากมายไปกว่านี้แล้วลองดูค่ะ แล้วสิ่งที่สองนะคะ ที่เราต้อง clear ตัวเองก่อนที่เราจะนอนคือ มือถือวางทุกอย่างวางข่าวนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะทีวีนี่ไม่เปิดอยู่แล้วถูกไหมคะ สวดมนต์หรือทำสมาธิเบาๆเล็กๆนะคะ สักประมาณ 5 หรือ 10 นาที ถ้าใครที่เริ่มแรกๆเนี่ยอาจจะทำอะไรไม่ได้เลย เช่นนั่งสมมตินั่งทำสมาธิ 5 นาทีหรือ 10 นาทีเนี่ยยังไม่ได้นะคะ ให้สวดมนต์ค่ะ คาถาสั้นๆง่ายๆนะคะ อย่างเช่น คาถาเงินล้านนะคะของท่านฤาษีลิงดำหรือคาถาจักรพรรดิของหลวงปู่ดูของหลวงตาม้าแบบนี้นะคะ สวดสักประมาณซึ่งเป็นคำซึ่งคาถาเขาเนี่ยไม่กี่ประโยคเองประมาณ9จบถ้าเป็นตัวเลขสวย9จบ10จบนะคะบางทีนำก็19จบแบบนี้ค่ะเป็นเลขสวยเป็นเลขที่เราชอบอะสวดแล้วแบบสบายใจอาจจะแบบ8จบ18จบแบบนี้นะคะ9จบไม่ได้มีไม่ต้องซีเรียสอะไรนะคะกับจำนวนจบว่าต้องเป็นตัวเลขงดงามแบบไหนนะคะเป็นในสิ่งที่เราชอบอะไรก็ตามถ้าเราชอบแล้วเราอยากทำแบบนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เรามีความสุขแล้วนะคะ อย่างที่สองที่นำแนะนำและอยากให้ทุกคนทำคือสวดมนต์ให้ได้ค่ะสวดให้ได้การสวดมนต์เนี่ยจะเป็นการดึงจิตเรามาให้มีสมาธิง่ายๆถ้าเรายังเริ่มทำสมาธิแบบนั่งนิ่งๆไม่เป็นนะคะค่อยเป็นค่อยไปในแต่ละวันการทำสมาธิเนี่ยจะไม่ยากเลยถ้าเราทำแบบนี้เราฝึกมาจนชินแล้วนะคะเมื่อก่อนนำก็คิดว่านำไม่สามารถนั่งสมาธิได้ประมาณ20นาทีครึ่งชั่วโมงเนี่ยนั่งไม่ได้แน่นอนนะคะแต่เวลาสวดมนต์จนชินหรือฝึกโยคะจนชินอยู่นิ่งๆจนชินแล้วเนี่ยสมาธิมันจะทำได้เองง่ายๆค่ะลองดูค่ะก่อนนอนอ่ะมันมีแค่2เรื่องที่สบายๆ clear ปิดทุกอย่างก่อนนอน1ชั่วโมงกับอย่างที่2คือเมื่อขึ้นไปอยู่ตรงที่นอนตรงเตียงของเราแล้วนะคะสวดมนต์หรือทำสมาธิง่ายๆเล็กๆ5นาที10นาทีหรืออย่างน้อยสุดเลยสวดมนต์9จบ5จบ18จบ19จบน้อยที่สุดเลยนะคะให้เป็นแบบนี้ค่ะของนำจะมีแอบ สวดมนต์อีกเซตหนึ่งคือเวลาที่กลางคืนนำนอนไปแล้วนำจะพยายามทานน้ำนะคะให้ค่อนข้างจะเยอะไว้จะได้อยากเข้าห้องน้ำในตอนสักตีอะไรสักแล้วแต่นะคะนำจะอาศัยช่วงนั้นนะคะที่นำมาตื่นมาเข้าห้องน้ำก่อนที่จะล้มตัวลงนอนในล็อตที่2ของนำนะคะนำก็จะสวดมนต์อีกประมาณ9จบหรือนำจะนั่งทำสมาธิส่วนใหญ่นำจะชอบนั่งทำสมาธิค่ะคือจะบังคับตัวเองให้ขึ้นมาเข้าห้องน้ำแน่นอนเพราะฉันทานน้ำอะไรเข้าไปเยอะมากนะคะอันนี้เป็นสูตรที่นำเอามาจากที่นำฟังท่านหลวงพ่อปราโมทท่านบอกว่าตอนสมัยท่านนะเป็นฆราวาสอยู่ท่านก็ทำแบบนี้เพราะว่าท่านต้องการที่จะให้จิตเนี่ย มีสมาธิหรือได้ทำสมาธิตลอดเวลาท่านก็ใช้สูตรนี้ค่ะให้ทานน้ำเยอะๆแล้วกลางคืนเนี่ยตื่นมาเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเนี่ยก็นั่งทำสมาธิให้จิตสงบก่อนนำก็เห็นว่ามันก็เป็นการดีนะคะเพราะเราก็ เราก็ทำได้ด้วยการแค่ทานน้ำเยอะๆ แล้วพอเข้าห้องน้ำเนี่ยก็ต้องมีอีกล็อตหนึ่งแน่นอนที่เราต้องมานั่งทำใจให้สงบก่อนที่เราจะนอนล็อต2ลงไปนะคะ ลองดูค่ะวิธีง่ายๆ เริ่มแรกเนี่ยทำแค่2วิธีนี้หลักๆง่ายๆก่อนค่ะ แล้วก็เราค่อยพัฒนาจิตใจร่างกายเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันนะคะ เราทุกคนเราเกิดมาเพื่อการพัฒนาเพื่อการเรียนรู้อยู่แล้วค่ะ เรามีเรื่องอะไรให้เราเรียนรู้มากมายก่ายกองเลยในชีวิตนะคะ เราลองเรียนรู้เรื่องดีๆ เรื่องที่มันจะพัฒนาร่างกายพัฒนาจิตใจเราให้ไปดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ลองดูค่ะ ลองทำดูง่ายๆมากๆเลยนะคะ แค่ช่วงก่อนนอนทำแค่2เรื่องนี้ค่ะ